เสิร์ฟก่อนครับ
สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทางช่อง
กีฬาพร้อม
YouTube ตะกร้อไฟเตอร์2แล้วก็
0-0
ทางเพจตะกร้อไฟเตอร์ทุกๆท่านนะครับ มาดูตะกร้อเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีสไตล์นะครับระหว่างทีมงานภูพานกับทีมงานปากน้ำนะครับ
เปลี่ยนส่ง
ฝั่งที่หันหลังนะครับ ทีมงานของภูพานนะครับจ่าไทยหรือว่าจ่าแองจับคู่กับทางด้านของน้องตั้มภูพานนะครับ
กีฬาพร้อม
เจอกับฝั่งโน้นนะครับ
0-0
เอยอดปากน้ำนะครับ เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีสไตล์ไม่มีบล็อกนะครับ เกมอยู่ที่13 แต้มนะครับ ชิงรางวัลอยู่ที่
เปลี่ยนส่ง
10,000 บาทนะครับสำหรับตะกร้อคนนี้นะครับ ช่วงต้นเกมนะครับ ก็เป็นฝั่งทางด้านของปากน้ำส่งลูกก่อนนะครับ กลับมาเป็นฝั่งทางด้านของทีมงานภูพานได้เสิร์ฟนะครับ
กีฬาพร้อม
แต้มอยู่ที่0-0นะครับ
0-0
เกมเสิร์ฟของน้องตั้มนะครับ ลูกเสิร์ฟก็คือลูกเสิร์ฟ topspin นะครับสำหรับตั้มภูพานนะครับ ส่วนฝั่งโน้นนะครับ
เปลี่ยนส่ง
ลูกเสิร์ฟของฝั่งปากน้ำก็ เอน้องเอนี่เสิร์ฟหลังเท้าได้นะครับ ส่วนทางด้านน้องยอดนี่ก็เสิร์ฟ topspin หนักแรงพอสมควรนะครับ
กีฬาพร้อม
เกมก็ตามฝั่งนี้ก็เป็น
0-0
ลูกเตะ sunback นะครับ ส่วนทางด้านของปากน้ำนี่เกมก็ทำคือเต็มรอบโอ้โหจังหวะนี้มาแล้วนะครับ
ได้แต้ม
แต้มแรกเป็นฝั่งทางด้านของปากน้ำขยับขึ้นนำเป็น1-0นะครับ โดยเกมเสิร์ฟของน้องยอดนะครับ เสิร์ฟพลิกเน็ตมานะครับ นำ 1-0สำหรับปากน้ำนะครับ
กีฬาพร้อม
ได้เสิร์ฟนะครับสำหรับน้องยอด
1-0
เสิร์ฟ topspin นะครับ ตัดยอดมานะครับจ่าไทยตักหลังเท้าไหลสายเข้าไปตามภูพานนี่นะฮะอาวุธทีเด็ดของฝั่งทางทีมงานภูพานนะครับ
เปลี่ยนส่ง
ลูกเตะ sunback ตั้มนี่สูงยาวเข้าดีนะครับ กระโดดเตะ sunback นี่ก็ท่วมเหมือนกันนะครับ กลับมาเป็นฝั่งทางทีมงานของภูพานได้เสิร์ฟนะครับ
กีฬาพร้อม
โดยจ่าไทยนะครับ
0-1
0-1 เกมเสิร์ฟของจ่าไทยเจาะไปหาทางด้านน้องยอดรับไหลเข้ามาเอนะครับนี่นะฮะเกมก็ทำนะครับเต็มรอบสวยงามนะครับ
เสียเปลี่ยนส่ง
น้องเอนี่ก็ถือว่าหุ่น สันทัดนะครับ รูปร่าง ก็ถือว่ายังเป็นรองน้องตั้มอยู่นะครับความสูงนะครับ
กีฬาพร้อม
แต่ก็ถือว่ามีความคล่องตัวทีเดียวนะครับ
1-0
1-0 ปากน้ำได้เสิร์ฟ ยอดเสิร์ฟพลิกเน้นมาตั้มรับแฉลบปิ้นออกหลังไปเลยนะครับ
ได้แต้ม
เป็นแต้มของฝั่งทางปากน้ำขยับขึ้นนำเป็น2-0นะครับ ช่วงต้นเกมนี้ถือว่ามาดีนะครับ เกมเสิร์ฟของน้องยอดนะครับ เสิร์ฟวัดหัวเน็ตได้ดีทีเดียวนะครับ ลูกมันไปทัดเน็ตแล้วก็ทำให้
กีฬาพร้อม
จังหวะการรับนี่ รับไม่อยู่นะครับ
2-0
2-0 ปากน้ำได้เสิร์ฟนะครับ โดยน้องยอด มาอีกครั้งหนึ่งได้อีกหนึ่งแต้มโอ้ยวัดเน็ตอย่างเดียวนะครับขยับขึ้นนำเป็น3-0เลยนะครับ
ได้แต้ม
แต้ม3แต้มนี้มาจากลูกพลิกเน็ตล้วนๆเลยนะครับ
กีฬาพร้อม
3-0 แล้วนะครับ เกมเสิร์ฟของฝั่งปากน้ำนะครับ
3-0
น้องยอด เสิร์ฟจี้มานะครับตั้มเปิดหัวสวยนะครับจังหวะนี้จ่าไทยไหลเข้าไปที่หัวเน็ตเตะไม่เหลือนะครับ
เป็นส่ง
เป็นฝั่งทางทีมงานได้เสิร์ฟนะครับ โดยน้องตั้มนะครับ เสิร์ฟ top ด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับจ่าไทยก็เสิร์ฟ top นะครับเสิร์ฟหลังเท้าไม่เป็นเลยสำหรับทางทีมงานภูพานนะครับ
กีฬาพร้อม 0-3
0-3 เกมเสิร์ฟของน้องตั้มนะครับ เสิร์ฟยัดไปพลิกเน็ตอู้หูลูกนี้ก็ถือว่าเสิร์ฟดีสำหรับตั้มภูพานนะครับ
ได้แต้ม
ทัดเน็ตไปไล่หน้า ขวาของน้องเอนะครับ รับปิ้นออกหลัง
ทัดเน็ตเท่านั้นนะครับที่จะได้แต้มนะครับ4แต้มนี่ทัดเน็ตหมดเลยนะครับ
ไล่มาเป็น 1-3 นะครับ ช่วงต้นเกมนี่ก็เกมเสิร์ฟมา
1-3
ได้ด้วยลูกพลิกเน็ตนะครับ 1-3 ทีมงานภูพานได้เสิร์ฟ
เป็นส่ง
ตั้มเสิร์ฟไปไม่ข้ามนะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งทางปากน้ำนะครับ เกมเสิร์ฟหลักๆนี่น่าจะปล่อยโอกาสให้ทางด้านของน้องยอดนะครับได้เสิร์ฟนะครับ
กีฬาพร้อม
3-1 นะครับ
3-1
ยอดเสิร์ฟไล่หน้าสายจ่าไทยนะครับเอามีเป๋นะจังหวะนี้ลูกตั้มเตะไปโดนเอเกี่ยวได้ไหลเข้ามาเอปากน้ำเรียบร้อยได้อีก1แต้มนะครับ
ได้แต้ม
ขยับหนีออกไปเป็น4-1เลยนะครับ นะฮะลูกนี้เตะประคองให้แค่ข้ามนะครับ ก็เลยเป็นโอกาสของปากน้ำนี่จบสกอร์ได้สวยงามนะครับ ทิ้งห่าง4แต้ม3แต้มแล้วนะครับสำหรับปากน้ำ
กีฬาพร้อม4-1
แต้ม4-1เกมสืบของน้องยอด ไล่มาหาทางนั้นตั้มนะครับ จะไทยไหลเข้าไปสวยนะครับเตะไม่เหลือนะครับ
เป็นส่ง
เปลี่ยนเป็นฝั่งทางทีมงานได้เสิร์ฟนะครับ ช่วงต้นเกมนี่ถือว่าเสิร์ฟดีทีเดียวนะครับ
กีฬาพร้อม
ทีมงานปากน้ำก็ดู กันไปที่ระยะยาวๆนะครับ
กีฬาพร้อม
จ่าไทยนี่ขอเสิร์ฟดูบ้างนะครับ1-4นะครับตัดยอดไปนะครับ
1-4
ยอดไหลสวยเอนะครับกดมาไม่เหลือนะครับ
เป็นส่ง
ถือว่าเล่นเข้าขากันนะครับทีมงานของปากน้ำนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นคู่เฉพาะกิจนะครับแต่ว่ามีความเป็นมืออาชีพนะครับจ่าไทยนี่ก็เป็นตัวยกอาชีพ
กีฬาพร้อม
ส่วนตั้มก็เป็นตัวเตะ อาชีพนะครับมาจูนกันระหว่างเกมนะครับแต่ก็ถือว่าเคยเล่นด้วยกันบ่อยนะครับความคุ้นเคยนี่ก็ไม่เป็นรองฝั่งทางปากน้ำแน่นอนนะครับกดไปเรียบร้อยได้
4-1 เป็นส่ง
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ สกอร์ยังอยู่ที่1-4สำหรับทีมงานภูพานนะครับ เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีสไตล์ได้ทุกคนนะครับ
กีฬาพร้อม
เป็นเกมเสิร์ฟของจ่าไทยนะครับ
1-4
1-4 เสิร์ฟจี้ไปหาน้องยอดนะครับยกไหลมาน้องเอห่างนิดนึงเตะสาดยาวลูกนี้ออกนะครับ
ก็ออกได้แต้ม
เป็นแต้มของฝั่งทางทีมงานภูพานขยับไล่มาเป็น2-4แล้วนะครับ
กีฬาพร้อม 2-4
แต้มนะครับ2-4จ่าไทยนะครับจี้ไปหาน้องเอ ยอดไหลเข้ามาเตะกดมานะครับ
เป็นส่ง
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ ทางด้านของทีมงานปากน้ำนี่ก็มี นักเตะที่เล่นเหลี่ยมนี้นี่ดีๆอยู่หลายคนเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ
กีฬาพร้อม
กรปากน้ำวิทย์ปืนใหญ่หรือว่าเป็นทางด้านของ
4-2
น้องหนึ่งนะครับหนึ่งกู๊ดทีมนะครับ ทางด้านของจันเจ้าปากน้ำนะครับเสิร์ฟฟรีนี่ก็ถือว่าเสิร์ฟได้ดีนะครับแต่วันนี้ตั้มต้องลากเล่นลูกนี้
เป็นส่ง
ยัง ทำได้ดีนะครับจังหวะแก้ไข ลูกหน้าเน็ตนะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งทางทีมงานภูพานนะครับ
กีฬาพร้อม 2-4
2-4นะครับ จ่าไทยได้เสิร์ฟ จี้ไปหาเอนะครับเปิดยอดไหลลูกนี้ใกล้เน็ตโอ้ลูกนี้ปาดไม่ข้ามนะครับสำหรับน้องเอนะครับ
ได้แต้ม
เป็นแต้มของฝั่งทางทีมงานภูพานนี่ขยับไล่มาเป็น3-4แต้มเดียวทันนะครับ หลังจากสกอร์ห่างตอนนี้นะครับ เหลือแค่แต้มเดียวเป็นเกมเสิร์ฟของทีมงานภูพานนะครับ3-4จ่าไทย
3-4
เจาะไป ยอดไหลสายเข้ามาลูกล้นโอกาสจังหวะนี้ตั้มลากเล่นเองนะครับกดจ่อๆเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ
ได้แต้ม กรรมการสองครับกรรมการสอง
ตามตีเสมอเรียบร้อยสำหรับทีมงานภูพานนะครับ กลับมาเท่ากันแล้วนะครับ จังหวะนี้เป็นเหลี่ยมบังคับให้ยกนะครับ ยกซ้ายนี่ทำให้ลูกมันไม่นิ่งเหมือนยกข้างขวานะครับ
กีฬาพร้อม
แต้มนะครับ
4-4
4-4ทีมงานภูพานได้เสิร์ฟนะครับจ่าไทย เจาะเข้าช่องกลางไปเอ้า
ได้แต้ม
หูรับหลุดนะครับสำหรับน้องยอดนะครับได้อีกหนึ่งแต้มสำหรับทีมงานภูพานพลิกขึ้นนำแล้วนะครับ5-4แต้มนะครับ นะฮะหลังจากช่วงต้นเกมนี้ทางทีมงานของปากน้ำนี่ทำได้ดีนะครับ มากลางเกมนี้เป็นทีมงานของภูพานนี่พลิกนำนะครับ ปากน้ำนี่ก็เคยเจอกันมาแล้วนะครับ2ครั้งนะครับ น้องเอนะครับ ชนะ อยู่ที
นัก่กีฬาพร้อม
พุทธบูชานะครับแต่ว่ามาพ่ายอยู่สนามพัฒนาการนะครับสำหรับทางด้านน้องเอ
5-4
ก่อนหน้านี้เป็นน้องเอกับทางด้านของน้องหนึ่งนะครับ เตะ2ครั้งนะครับ
เป็นส่ง
ผัดกันแพ้ผัดกันชนะนัดนี้เป็นนัดที่3นะครับแต่ว่า คู่ฝั่งน้องเอนี่เอาทางด้านของยอดปากน้ำนี่มาเป็นตัวคุมเกมให้นะครับ ฝั่งนี้ก็คู่เดิมนะครับจ่าไทยกับน้องตั้มนะครับเซตที่3มาดูนะครับว่าจะออกฝั่งไหนนะครับ เป็นทางด้านของปากน้ำได้เสิร์ฟนะครับ
กีฬาพร้อม
4-5นะครับเอปากน้ำขอเสิร์ฟบ้างนะครับลูกเสิร์ฟหลังเท้า
4-5
จะมาไหมนะครับสลับแต้มของฝั่งปากน้ำ เอนะฮะเสิร์ฟตัดมาหน้าซ้ายจ่าไทยไหลเข้าไปตั้มกดเรียบร้อยนะครับ
เป็นส่ง
สายขวาก็ยังนิ่งอยู่นะครับสลับจ่าไทยนะครับ วันที่ไปเตะอยู่พุทธบูชา39นี้เป็นทางด้านของน้องเอนี่เจาะ หน้าซ้ายของจ่าไทยนะครับลูกเกมหยอดลูกเสิร์ฟตัดซ้ายนะครับ
กีฬาพร้อม
จ่าไทยนี้มีเป๋นะครับทำให้ทีมงานของปากน้ำนี้ได้แต้มนะครับแต้มนะครับ5-4จ่าไทยเสิร์ฟจี้ไปหาน้องเอโอเหมือนจะเสิร์ฟง่ายนะครับ
5-4 ได้แต้ม
ลูกเหมือนจะไม่แรงนะครับแต่ว่าทางด้านน้องเอนี่รับไม่อยู่นะครับ เป็นอีกหนึ่งแต้มของทีมงานภูพานขยับหนีออกไปเป็น6-4เลยนะครับ
กีฬาพร้อม
จะเข้ากลางเกมแล้วนะครับ6-4เกมเสิร์ฟของจ่าไทยนะครับวันนี้จ่าไทยก็ถือมาช่วยในเกมเสิร์ฟได้ดีนะครับเจาะไปหาทางด้านยอด
6-4
เอลูกนี้ห่างเตะลูกออกนะครับ
ไม่ออกได้แต้ม
ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ
นักกีฬาเปลี่ยนข้างนะครับ
ขยับหนีออกไปเป็น7-4นะครับกลางเกมแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม
ทางปากน้ำนี้ไม่เปลี่ยนฝั่งนะครับขออยู่ฝั่งเดิมนะครับเกมต่อเนื่องเลยนะครับ
7-4
ภูพานได้เสิร์ฟนะครับจ่าไทยจี้ไปหาน้องยอด ยกไหลเข้ามาน้องเอนะครับ
เป็นส่ง
เตะมาดีนะครับ ตกเป็นฝ่ายตามหลัง3แต้มสำหรับปากน้ำนะครับ มาดูลูกเสิร์ฟนะครับฝั่งทางปากน้ำจะกลับมาได้หรือเปล่านะครับ
กีฬาพร้อม
เจขอเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ
4-7
4-7นะครับ เกมเสิร์ฟของน้องเอปากน้ำ เจาะเข้ามาช่องกลางนะครับตั้มเปิดหัวได้จ่าไทยไหล
เป็นส่ง
แก้ไปดีนะครับสำหรับน้องตั้มนะครับลูกมันเป็น ลูกช็อตนะครับลูกไหลตามน้ำไปนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ
กีฬาพร้อม
แต้มยังอยู่ที่7-4นะครับขยับมุมเสิร์ฟนิดนึงสำหรับจ่าไทยนะครับ
7-4
เจาะไปเข้าช่องกลางนะครับยอดรับ 1-2 เข้ามา
เป็นส่ง
ใกล้เน็ตนะครับเลือกเล่นลูกฝ่าเท้าสำหรับทางด้านของ น้องเอนะครับจ่าไทยนี้พยายามที่จะขยับเข้าไป รับลูกเกมหยอดแล้วนะครับแต่ว่าน้ำหนักนี่มัน ยังเร็วอยู่นะครับรับไม่ทันจริงๆนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของปากน้ำได้เสิร์ฟโดยน้องเอเหมือนเดิมนะครับ
กีฬาพร้อม
ดูนะฮะเกมเสิร์ฟจะเจาะได้ไหมนะครับ
4-7
4-7นะครับ เสิร์ฟเข้ามาช่องกลางอีกครั้งหนึ่งจ่าไทยไหลป้อนเข้าไปห่างนะครับตั้มเตะสาดยาวอู้แตะยอดนะครับ
เป็นส่ง
เหมือนจะเตะสาดยาวนะครับฝั่งทางด้านปากน้ำนี่ขยับถอยห่างทั้งสองคนเลยนะครับ หยอดลงช่องกลางนะครับ
ก็ต้องคิดดูเกมนี้
เปลี่ยนเป็นฝั่งทางทีมงานภูพานได้เสิร์ฟนะครับ
กีฬาพร้อม
แต้มยังอยู่ที่
7-4
7-4 เป็นเกมเสิร์ฟของจ่าไทยนะครับ ไหลซ้ายน้องยอดโอ้โหลูกนี้เปิดแตกนะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มสำหรับทีมงานภูพานนะครับ
ได้แต้ม
ขยับหนีออกไปเป็น8-4แล้วนะครับ ถือว่ามาเสิร์ฟ ออกลูกเสิร์ฟดีนะครับจ่าไทยมาวันนี้นะครับ เหมือนจะน้ำหนักจะไม่แรงแต่ว่าทิศทางนี้ใช้ได้ทีเดียวนะครับ
8-4
8-4ทีมงานภูพานได้เสิร์ฟนะครับจ่าไทย ตัดไปเข้าช่องกลางง่ายนะครับจังหวะนี้ไหลเข้ามาน้องเอนะครับกดไม่เหลือนะครับ
เป็นส่ง
เป็นฝั่งทางปากน้ำได้เสิร์ฟตามหลังอยู่หนึ่งช่วงตัวนะครับ ตอนนี้ช่วงหลังๆนี้ทางด้านน้องเอนี่ขอเสิร์ฟเองข้ามเองเลยนะครับ
กีฬาพร้อม 4-8
4-8นะครับ เลือกเจาะมาช่องกลางอีกครั้งหนึ่งหน้าขวานี่เป็นหน้าที่ของจ่าไทยนะครับรับ 1-2 ก็ไปโดนทั้งนั้นเอเกี่ยวได้ลูกนี้ต่ำนะฮะโอกาสซ้ำดาบ2น้องตั้มนะครับกดลงหน้านี่จมเลยนะครับไม่ให้เกี่ยวนะครับ
เป็นส่ง
เกือบจะเป็นแต้มของปากน้ำแต่ว่าทางด้านของน้องยอดนี่ยกลูกต่ำเกินไปนะครับน้องเอจังหวะไม่ได้ก็ได้แค่ตีหัวประคองให้ข้ามก่อนนะครับ
คิดดูดูไว้นะครับเขาเตะแบบนี้นะครับคิดครับ กีฬาพร้อม
เป็นทางทีมงานภูพานได้เสิร์ฟนะครับ
8-4
8-4 เกมเสิร์ฟของจ่าไทย จี้ไปหายอดนะครับไหลมาหน้าเน็ต ลูกนี้โดนน้องตั้มเกี่ยวได้เตะสาดยาวนะครับได้อีกหนึ่งแต้มโอ้โหลูกนี้เล่นฝ่าเท้ามาเบานะครับ
ได้แต้ม
รับตั้มเนี่ยรับได้นะครับขยับหนีออกไปเป็น9-4เลยนะครับ เล่นลูกเบาไม่ได้นะครับฝั่งนี้พร้อมที่จะเกี่ยวนะครับ นำห่างแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม
แต้ม
9-4
9-4 เกมเสิร์ฟของจ่าไทย ไปหาน้องยอดเอามีเปิดแป๊กนะครับลูกนี้ต้องแก้มาโดนจ่าไทยเกี่ยวได้ไหลเข้าไปตั้มเตะ
ก็ออกเป็นส่ง
ลูกนี้ออกข้างไปนะครับเตะยาวนะครับ เกือบเป็นแต้มอีกแล้วนะครับ น้องยอดวันนี้นะครับ รู้สึกว่าจะเกรงๆนะครับ รับเกมเสิร์ฟเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะครับรับหลุดไปนะครับ เป็นฝั่งทางปากน้ำได้เสิร์ฟนะครับ ยอดขอเรียกกำลังใจบ้างนะครับขอเสิร์ฟหน่อยนะครับ
กีฬาพร้อม 4-9
4-9 เกมเสิร์ฟของปากน้ำน้องยอด
เป็นส่ง
มาจังหวะนี้ก็ไม่ข้ามนะครับนานๆเสิร์ฟครั้งหนึ่งนี่จังหวะแล้วก็ทิศทางน้ำหนักนี่จะไม่ได้เหมือน เล่นสม่ำเสมอเหมือนเสิร์ฟสม่ำเสมอนะครับ เป็นฝั่งทางทีมงานภูพานได้เสิร์ฟนะครับโดยจ่าไทยนะครับ
นักกีฬาพร้อม
แต้ม9-4นะครับ
9-4
เสิร์ฟเข้าไปเอเปิดหลุดโอ้ยลูกนี้เข้าช่องกลางมุดหัวไม่ทันนะครับ
ได้แต้ม
ได้อีกหนึ่งแต้มสำหรับทีมงานภูพานขยับหนีออกไปเป็น10-4 แต้มเลยนะครับ
กีฬาพร้อม
เป็นงานหนักของฝั่งปากน้ำแล้วนะครับตอนนี้เกมรับนี่เริ่มจะรวนนะครับ
10-4
โดนเกมเสิร์ฟของจ่าไทยนะครับ10-4 จี้ไปหาทางด้านน้องยอดรับโยงเข้ามาน้องเอนะครับ
เปลี่ยนส่ง
ต้องป้อนให้เข้าหัวเน็ตนะครับใส่ น้ำหนักได้นะครับสำหรับน้องเอนะครับยกเข้ามาสวยงามนะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของปากน้ำน้องยอดนี่ขอเสิร์ฟแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
กีฬาพร้อม 4-10
4-10 ตามหลัง6แต้ม ขอขยับแต้มหน่อย
เปลี่ยนส่ง
มาจังหวะนี้ก็โดนเน็ตอีกแล้วนะครับสำหรับน้องยอดนะครับ ช่วงปลายเกมนี่เกมเสิร์ฟนี่ เริ่มจะไม่ค่อยดีนะครับ
กีฬาพร้อม
แต่ทีมงานภูพานนี่ขอเสิร์ฟให้ชัวร์ไว้ก่อนนะครับ10-4
10-4
แต่ว่าดีนะฮะเสิร์ฟไปเจาะหน้าขวาของน้องเอน้องเอนี่ถนัดซ้ายนะครับ
เปลี่ยนส่ง
ก็ยังแก้ไขได้นะครับลูกหน้าเน็ตนะครับ เป็นฝั่งทางปากน้ำได้เสิร์ฟนะครับ
กีฬาพร้อม
แต้ม4-10 เกมเสิร์ฟของน้องเอปากน้ำนะครับ
4-10
จะสับเสิร์ฟหลังเท้าหรือ topspin top มาจี้หาตั้มนะครับเปิดไม่ออกต้องลากเล่นลูกนี้ โอ้ยตามไม่ถึงแต่ว่าทางนั้นน้องยอดนี่ตกใจนะครับเพราะว่าน้องตั้มนี่ขายาวนะครับ
เปลี่ยนส่ง
เหมือนจะเวอร์ได้นะครับ
กีฬาพร้อม
ยังเปลี่ยนเกมเสิร์ฟอยู่นะครับ
10-4
10-4 จ่าไทยได้เสิร์ฟ เจาะไปช่องกลางมีเป๋นะฮะจังหวะนี้ไหลลูกมาห่าง โดนจ่าไทยเกี่ยวได้ตั้มต้องลากเล่นจอลูกนี้เรียบร้อยเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ
ได้แต้ม
ขึ้นนำเป็น11-4 แต้มเลยนะครับ แต้มนะครับ 11-4 เกมเสิร์ฟของจ่าไทย
11-4 แล้วก็ออกเป็นส่ง
เจาะไปลูกนี้ออกหลังนะครับเตะสาบยาวนะครับ วันนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นงานหนักของทีมงานปากน้ำเลยนะครับ
กีฬาพร้อม
ลูกเสิร์ฟลูกเกมเข้าทำนี่ยังเป็นรองค่อนข้างจะห่างนะครับ
4-11
แต่ความพยายามก็ยังมีนะครับ4-11 น้องเอจี้มานะครับตั้มเปิดจ่าไทยไหลเข้าไปล้นไหมนะครับยังขายาวยังเวอร์ได้นะครับสำหรับน้องตั้มนะครับ
เปลี่ยนส่ง
ไม่ยอมให้ล้นง่ายๆนะครับตามน้ำไปนะครับ เป็นฝั่งทางทีมงานได้เสิร์ฟนะครับทีมงานภูพานนะครับ11-4 นะครับ
กีฬาพร้อม11-4
เหลือ2แต้มนะครับเกมอยู่ที่13นะครับ เสิร์ฟไล่สายน้องยอดไปนะครับไหลเข้ามาน้องเอลูกนี้สวยนะครับ
เปลี่ยนส่ง
เตะหายนะครับ ปลายเกมแล้วนะครับ จะพลิกสถานการณ์ได้ไหมสำหรับน้องเอนะครับต้องพึ่งเกมเสิร์ฟของตัวเองแล้วก็เกมเข้าทำนะครับเกมเข้าทำนี่ก็
กีฬาพร้อม
ไม่เป็นรองนะครับแต่ว่าเกมเสิร์ฟตอนนี้นะครับ
4-11
ต้องให้ชัวร์แล้วก็คมนะครับสำหรับน้องเอ มานะฮะหงายเลข4ตั้มเปิดหลังลูกนี้ โอ้โหยังป้อนไปเข้าจุดนะครับสำหรับจ่าไทยนะครับ
พอดีเปลี่ยนส่ง
ไล่ยกจากท้ายคอร์ตเข้าไปเลยนะครับ เพราะสกอร์มันห่างนี้ความมั่นใจนี่ก็ มีเยอะกว่าฝั่งโน้นแน่นอนนะครับ
กีฬาพร้อม
เปลี่ยนเกมเสิร์ฟอยู่นะครับ
11-4
11-4 นะครับ จ่าไทยตัดยอดไปนะครับหาน้องยอดยกไหลมาสวยเหมือนกันนะครับหมดสิทธิ์รับนะครับ
เปลี่ยนส่ง
เดี๋ยวล็อกนะล็อกนะลูกสุดท้ายเดี๋ยวให้ตั้มเสิร์ฟนะ นะขอให้ตั้มเสิร์ฟลูกสุดท้าย
เป็นฝั่งทางด้านของปากน้ำได้เสิร์ฟนะครับ
ยืนไม่
แต้มยังอยู่ที่ 4-11 นะครับ
กีฬาพร้อม
น้องเอนะครับดูว่าจะเจาะหาใครนะครับ
4-11
4-11 ลูกนี้เข้ามาช่องกลางนะครับจ่าไทยรับ 1-2 เข้าไปสวยงามนะครับตั้ม
เปลี่ยนส่ง
กดลงเรียบร้อยนะครับ
เปลี่ยนมองยืนเปลี่ยนมองยืน
เสิร์ฟเจาะลำบากแล้วนะครับเกมเสิร์ฟของน้องเอนะครับ
เกมที่3 ครับผม
ทั้งเสิร์ฟทั้ง เล่นลูกนะครับ น้ำหนักนี่จะเบาลงไปนะครับยิ่งยืดเยื้อยิ่งตกเป็นรองฝั่งนี้นะครับทางด้านตั้มนี่รอเตะส่วนจ่าไทยนี่จะเป็นตัวเสิร์ฟหลักเลยนะครับเจาะไปหาน้องเอ
กีฬาพร้อม 11-4
ทางด้านยอดไหลมันเออูฮูลูกนี้เตะไม่ทันนะครับกดลงหน้าเน็ตฝั่งตัวเองนะครับ
ได้แต้ม
เป็นฝั่งทางทีมงานภูพานนี่ขึ้นแท่นไปเรียบร้อยเม็ดเดียวเกม 12-4 นะครับ โอกาสปิดเกมของฝั่งทางทีมงานภูพานแมตช์
กีฬาพร้อม
พอยต์ครั้งแรกนะครับเซตพอยต์ครั้งแรกของ
แต้มเดียวเกม
ฝั่งทีมงานภูพานนะครับ ปิดเกมได้ไหมนะครับฝั่งปากน้ำต้องล็อกร้อยนะครับ
12-4
12-4 แต้มเดียวเกมนะครับ เสิร์ฟจี้ซ้ายทางนั้นยอดลูกนี้ไหลซ้ายเข้ามาน้องเอลูกห่างเตะสาดยาวมาออกเกมไปเลยนะครับ
เกมขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับผม
เป็นฝั่งทางทีมงานภูพานนี่เอาชนะทางด้านปากน้ำไปได้ค่อนข้างจะขาดรอยนะครับ
ขอบคุณครับ
13-4 แต้มขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามไปเลยนะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์2นะครับขออนุญาตจบการบรรยายเกมไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีนะครับ